กล Neo Vision มีผมเล่าให้ฟังก่อนนะ มันไม่สามารถเล่นหน้าจอได้ เพราะมันต้องเล่นกับคนจริงๆนะ วันนี้ผมจะมาเล่นกลเกี่ยวกับความจำให้ดู ผมอยากให้คนดูนะครับ คิดถึงอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งขึ้นมา ไม่ต้องบอกผม ไม่ต้องบอกผม คิดไว้ สมมุติว่าคุณเป็นนักมายากลผมเป็นผู้ชมนะ อ่ะ คิดไว้ โอเค คนดูก็คิดละนะ อ่ะ เปิด Google ค้นหา กดค้นหาเลย สิ่งที่เราคิดอ่ะ อย่างเช่นเราคิดถึงเรือก็ search คำว่าเรือ เราคิดถึงมอไซค์ก็ search คำว่ามอไซค์คิดถึงอะไร search สิ่งนั้นเข้าไปนะ นักมายากลไม่ต้องดูให้คนดูคิดเอง คิดถึง ผมคิดถึงสิ่งของสิ่งนี้ แล้วก็กด search ผมถามเพื่อนๆหน่อยดิเพื่อนๆรู้ไหม ว่าผม search อะไรอยู่ ไม่รู้ยะคุณเข้ามาที่รูปภาพแล้วคุณลองเลื่อนดู ว่าภาพที่คุณคิดอ่ะ มันคล้ายๆอันไหน เลื่อนดูนะ เลื่อนดูนะ โอเค เจอละ เจอรูปที่เรารู้สึกว่า เป็นแบบที่เราคิดละ ซูมมันขึ้นมานะ ซูมมันขึ้นมา ผู้ชมก็ซูมละ โอเค ผมจะให้เวลาคุณ5วินาที จดจำภาพนี้5วินาทีนะ จดจำภาพนี้ไว้ดีๆ เอานับนะ1 2 3 4 5เอาแนบหัวใจไว้ครับ แนบหัวใจ แล้วคิดถึงภาพนั้น คิดถึงภาพนั้น1 2 3 4 5ไอ้ภาพที่อยู่ในหัวผมเนี่ยผมดราฟมันไว้แล้วว่าภาพที่ผมคิดเป็นภาพนี้ นักมายากลก็จะสั่งว่า ตอนนี้มันคุณมีภาพนั้นอยู่ในหัวเลยใช่ไหมมี แล้วคุณลองดูในมือถือดูในหน้าจอดิว่ามันเหมือนกันไหมเหมือนกับภาพที่คุณคิดไหม เหมือนนะ ย่อให้มันเล็กลง แล้วก็เลื่อนหน้าจอทิ้ง โอเคครับ นี่ ส่งหน้าจอให้ผู้ชมดู ให้นักมายากลดู มีใครรู้มั่งว่าเขาเลือกรูปไหน มันทายได้เลย ทายได้เลย ภาพที่คุณเลือกเป็นขวดน้ำ ใสๆ ฝาสีฟ้า มี2ขวดวางคู่กัน มันทายแบบนี้ได้เลย ทายแบบนี้ได้เลยนะ กลเนี้ย มันต่างกับ ทายใจมือถือยังไง อันเนี้ยมันไม่ต้องแตะมือถือได้ แล้ว มันไม่ได้ force นะ มัน free choice feel ที่ผมชอบนะ ผมจะเล่น timing จริงให้ดูนะ ให้คนเอาไปให้คนsearch คนเข้าไปดูคุณชอบรูปไหน คุณชอบรูปนี้นะโอเคคุณเลื่อนหน้าหนีโอเค โอเค คว่ำมือถือลง คุณเลือกรูปแล้วใช่ไหมใช่ ถ้าผมเปิดมาดูหน้าจอเนี่ยผมจะรู้ไหมว่าคุณเลือกอะไรไม่รู้ เนี่ยมีใครรู้ไหม มีใครรู้ไหมว่าเขาจะเลือกอันนี้ ไม่มีเลยถ้าคุณดูอย่างหน้านี้นะ ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยถูกไหม เก็บ ไม่ใช้ ถ้าคุณอยากรู้คุณดูหน้าเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกคุณต้องดูหน้าเขา คุณต้องดูหน้าเขาไม่ใช่มาดูหน้านี้ไม่มีประโยชน์คุณต้องดูหน้านี้ สมมุติเก็บไปแล้วนะ คิดถึงภาพนั้นนะ เป็นรูปคนหนึ่งคน ผู้หญิง มีอายุแต่สวย บุ๋มปนัดดา ผมชอบฟิลนี้